ปลายนิ้วบอกนิสัยคุณได้โดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์ จากสถิตินะครับมีการวิจัยกันมาแล้วนะครับว่าพฤติกรรมของคนนะครับสามารถดูได้จากปลายนิ้วก้อยกับข้อแรกนิ้วนางนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ อันดับแรก ปลายนิ้วก้อยเสมอข้อแรกนิ้วนางนะครับ คนนี้ครับเป็นคนที่มีมิตรภาพอบอุ่น เป็นตัวของตัวเอง อัธยาศัยดี หัวเราะเฮฮาภายในลึกๆแล้วครับ เป็นคนเหงาอยู่ในใจเสมอ แต่บ่อยครั้งเหมือนกับว่าอยู่บนโลกว่างแบบโดดเดี่ยว เป็นคนที่มีความอดทนสูง ภายนอกจะดูแข็งแกร่ง แต่ในใจแคร์ความรู้สึกของคนอื่นอยู่เสมอ เป็นคนที่ขี้อายกลัวความล้มเหลว แต่ถึงยังไงก็เถอะ เขาพร้อมสู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเผชิญเข้ามาอย่างกระตือรือร้น อุปนิสัยที่2นะคือปลายนิ้วก้อยอยู่สูงกว่าข้อแรกนิ้วนาง คนนี้ก็คือเป็นนักวางแผน เป็นคนที่ใจกว้าง ไม่คิดเล็กคิดน้อย มักจะสื่ออารมณ์ที่ซ่อนอยู่ออกมาทางสีหน้าและแววตา เป็นคนที่รู้จักตอบแทนบุญคุณคน หากใครยื่นมือให้ความช่วยเหลือมาจะหาโอกาสตอบแทนอย่างเต็มที่นะ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดใครร้ายมาก็ร้ายกลับเช่นกันนะ พร้อมที่จะเผชิญกับปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง ว่าเป็นนักสู้จากธรรมชาติอย่างแท้จริง อันดับต่อมาก็คือปลายนิ้วก้อยอยู่ต่ำกว่าข้อแรกนิ้วนาง เป็นคนที่โรแมนติก สนใจใส่ใจคนรอบข้าง ที่เป็นที่รัก ใครหลายคนจะมองว่าเขาเป็นคนเย่อหยิ่ง เพราะว่าเป็นคนเงียบๆ เข้าถึงได้ยาก แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อเข้าได้แล้วนะจะเป็นคนที่พูดจาเยอะมาก พูดไม่หยุด พูดได้ทั้งวันเลยทีเดียว มีความสุขสนุกสนานกับการแบ่งปันเรื่องราวประทับใจส่วนตัวให้กับคนรอบข้าง ที่สนิทได้อย่างเต็มที่ แต่ถ้าเกิดว่าคนคนนี้ครับมีความทุกข์หรือไม่มีความสุข เขาเองก็จะซ่อนตัวเองอยู่เงียบๆในมุมที่ใครก็เข้าไม่ถึงเหมือนกัน เราลองดูสิครับว่าแต่ละคนนะครับมีลักษณะอย่างไร แล้วจะหาความสุขอะไรเติมเต็มกับชีวิตได้บ้าง จากธีระภัทร์นะครับ เกิดมาเพื่อแทนคุณ เกิดมาเพื่อแบ่งปัน สวัสดีครับ